เราจะมาคุยกันเรื่อง Artifact ที่ดี มันเป็นยังไงกันแน่ นั่นน่ะสิมันเป็นยังไง เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็เลยคิดว่า Artifact ที่ดีเนี่ย มันก็น่าจะเป็น Artifact ที่มันมี stat ที่ตัวละครของเราใช้ ถูกไหมถ้าเราไม่ใช้มันก็ไม่ดี แล้ว stat ของ Artifact เนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มจาก Main Stat ก่อน stat หลักของ Artifact นะสีทองนะที่บวกถึง 20 เรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่ะ ดอกไม้เนี่ยจะเป็น HP เท่านั้นเลย เป็น HP ที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ด้วย เป็น HP ตรงๆเลย 4780 Attack ที่ 311 เนาะ แล้วก็จากนั้นนาฬิกาจะมีเริ่มมีหลายค่าแล้ว มี HP ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์Defense เปอร์เซ็นต์ Elemental Mastery เนาะ แล้วก็ Energy Recharge อ่ะ ถ้วยเนี่ยจะเริ่มละมากขึ้นอีก คือถ้วยจะมีไอ้เจ้าโบนัสธาตุต่างๆเนี่ย แล้วก็โบนัสกายภาพอีกต่างหาก แล้วก็ในส่วนของหมวก หมวกเนี่ยจะมี crit rate crit damage แล้วก็ healing bonus ที่เป็นจุดที่หาได้เฉพาะตัวหมวกเท่านั้น ต่อมามาที่ sub stat บ้างเนาะ ออฟรองเนี่ย อันนี้เป็นตัวที่ปวดหัวกันที่สุดเลยอ่ะ เจ้าตัวออฟรองเนี่ย มันจะมีค่าด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหลายค่ามากเลย มี HP HP เปอร์เซ็นต์ Attack Attack เปอร์เซ็นต์ Def Def เปอร์เซ็นต์ Elemental Mastery Energy Recharge crit rate และ crit damage เนาะ โดยที่ค่าของมันเนี่ยจะเป็นการสุ่มค่านะ มีทั้งหมด 4 ค่าด้วยกัน เราจะแบ่งเป็น tier 1 tier 2 tier 3 แล้วก็ tier 4 tier 1คือค่าที่น้อยที่สุดนะในการเริ่มต้น Artifact เนี่ย สมมติ HP เนี่ยจะมี 209 239 269 แล้วก็ 299 เดี๋ยวที่เป็น tier 4 นั่นหมายความว่าได้เยอะที่สุดนั่นเองโดยเราจะเรียกไอ้หนึ่งบรรทัด 1 แถวเนี่ยอย่าง HP ถ้าอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่า 1 row โดย Artifact 5 ดาวเนี่ยมันจะมีเริ่มต้น 2 แบบเนาะหน้าตาแบบเนี้ยซ้ายขวาเนี่ยแบบซ้ายเนี่ยเห็นไหมมี 4 บรรทัดเราก็จะเรียกว่าแบบเนี้ย4 row แล้วก็แบบขวาเนี่ยมี 3 บรรทัดเราก็จะเรียกว่า 3 row ด้วยกัน เรามาดูที่แบบทางขวาก่อนแบบทางขวาเนี่ยเมื่อเราบวก Artifact ไปถึงบวก 4 มันจะเกิด status ใหม่ขึ้นมาอันนี้เราจะเรียกว่าเป็น row ที่ 4 นั่นเอง ในขณะที่ทางขวาเนี่ยเมื่อเราบวก 4 มันจะไม่ได้เพิ่ม status เพิ่มมาอีกแล้วเนาะแต่มันจะไปบวกซ้ำ status เดิม โดยเป็นการสุ่มว่าจะเป็น status อะไร แล้วสุ่มค่าด้วยว่าจะเป็นค่าที่เป็น tier 1 tier 2 tier 3 หรือ tier 4 มาบวกเพิ่มลงไปอ่ะอย่าง artifact ตัวนี้เห็นไหมเริ่มต้นเนี่ยเรามี HP ที่ 209 เป็น tier 1 นั่นเอง จากนั้นเนี่ยสมมติกดบวก 4 ปุ๊บ มันเพิ่มมาอีก 299 นั่นก็คือได้บวกที่เป็น tier 4 HP ใหม่เลยจะเป็น 508 ก็คงรู้กันอยู่แล้วนะว่า Artifact เนี่ยจะบวก status ใหม่ทุกๆ 4 เลเวลเนาะเลเวล 4 8 12 16 แล้วก็ 20 นั่นทำให้ Artifact ที่เริ่มต้นเนี่ยมี 4 row เรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อบวกเสร็จปุ๊บ มันจะมีทั้งหมด 9 row แล้วก็ Artifact ที่เริ่มต้นที่ 3 row เนี่ย เมื่อบวกครบแล้วเนี่ย จะมีทั้งหมด 8 row ด้วยกัน ทีนี้ Artifact ที่เทพสร้างมาก็ต้องเป็น Artifact ที่ลงแต่ tier 4ถูกไหมดูอย่าง HP แล้วกัน อ่ะ อย่าง HP เนี่ย ถ้าลง tier 4 1 ครั้งต้องเป็น 299 ลง tier 4 2 ครั้งต้องเป็น 598 หรือลองดู artifact 9 roll ทางซ้ายของเราเนี่ยอ่ะ เห็นป่ะว่ามันเป็น 508 มันไม่ถึง 598 แปลว่ามันไม่ได้ลง tier 4ทุกครั้ง อย่างที่เราเห็นว่ามี 209 ไปด้วย แปลว่ามีครั้งหนึ่งเป็น tier 1ฉะนั้น artifact เนี้ยอาจจะยังเทพซ่าไม่สุด การที่เรารู้ว่าการลง tier 4กี่ครั้งเนี่ย มันก็ช่วยให้ดูได้ว่า artifact ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพแค่ไหน มันเทพซ่าสักขนาดไหนเริ่มใครสังเกตไหมนะ อย่างตัว HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่ะ1 roll คือ 5.8 แต่ทำไมพอเป็น2 roll ที่เป็น tier 4ทำไมเป็น 11.7 เอ๊ะทำไม 5.8 บวก 5.8 มันไม่ลงเป็นจุด6เพราะว่าเลข artifact ที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นทศนิยมและมีการปัดขึ้นปัดลงมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะดูว่า artifact ของเราดีหรือไม่ดี เราก็ต้องรู้ก่อนว่าตัวละครของเราเนี่ยต้องการค่าอะไรกันบ้าง เราอาจจะดูคร่าวๆนะจากตัวฐานะ skill ของแต่ละตัวละคร อย่างเช่นจงลี่เปิดมาฮะมีเขียนว่าของ HP สูงสุดเพราะว่าจงลี่ก็มีการต้องการเลือด อย่างตัวละครอย่างเซียวที่ไม่ได้มีเขียนอะไรเลยเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเนี่ยนั่นหมายถึงพลังโจมตีอเบนโดอ่ะไอ้เจ้าตัวที่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเนี่ยหมายถึงโจมตี แต่อันที่เขียนว่าของพลังป้องกัน นั่นหมายความว่าเขาต้องการพลังป้องกัน เราก็จะพอรู้คร่าวๆแล้วว่าตัวละครเนี่ยต้องการอะไรบ้าง แต่ว่าจริงๆก็จะมีรายละเอียดอีกเยอะเหมือนกัน เพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราเล่นทีมแช่แข็งเราอาจจะไม่ต้องการความชำนาญธาตุเลย แต่ว่าในทีมระเหยละลายเนี่ยก็มีการต้องการความชำนาญธาตุด้วย อย่างค่า Attack เนี่ยดันมีทั้ง Attack ธรรมดาและ Attack เปอร์เซ็นต์อะไรมันดีกว่ากัน เรามาพิจารณาจากเซียวที่ใส่หอก deathmatch จะมีค่าพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 804 เรามาดูตรง Attack เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ถามว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ของอะไร มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของการโจมตีพื้นฐานคือ 804 มาดูว่า 4.1% ของ 804 4.7% ของ 804 5.3% ของ 804 และ 5.8% ของ 804 เนี่ยมีค่าเท่าไหร่กันบ้าง พอเราคำนวณแล้วจะเห็นว่าค่าที่ได้เนี่ยเป็น 33 37.8 42.6 46.6 จะเห็นว่ามันเยอะกว่า Attack ธรรมดาค่อนข้างมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์มีค่ากว่าค่าที่เป็น Flat เสมอ ที่เราเคยขอดูตัวละครเทพๆแต่ละคนนี้เพื่อทำคอนเทนต์นี่ก็มีคนให้มาหลายคนกันก็ขอโทษด้วยทำได้แค่3คนถ้าจะทำมากกว่านี้แต่มันไม่ไหวละอ่ะมาดูว่า artifact เทพๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เรามาหัดไปพร้อมๆกันเลยนี่ก็เพิ่งหัดนับเหมือนกัน อย่างชายคนนี้โหอัตราคริ 84.3 ความแรงคริ200ถ้วน มาดู artifact ทีละชิ้นเลยว่ามันเป็นยังไง เริ่มที่ดอกไม้เห็นว่ามีฟื้นฟูพลังงาน 11.7% อัตราคริ 3.5 โจมตี 35 ความแรงคริ 22.5 ถ้าเราลองดูตารางแล้วพยายามหาว่าเอ๊ะเลขอะไรบวกกันแล้วได้ 11.7 เนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็น 5.2 บวก 6.5 นั่นก็คือ ER tier 2 บวกกับ tier 4 crit rate เนี่ยเป็น tier 3 แล้วก็ Attack ธรรมดาเนี่ยเป็น tier 2 บวก tier 4 และ crit damage นี่สุดยอดมากเลยเป็น tier 3 แล้วก็ tier 4 บวก tier 4หรือเราจะดูอีกวิธีหนึ่งก็ได้ที่จะดูว่า sub stat ของเราเนี่ยดีแค่ไหนอยู่หลัง Energy Recharge นะอ่ะ2ครั้งเนี่ยซึ่งเราไปดูได้เลยว่าถ้า tier 4ลง 2 ครั้งเนี่ยมันควรจะเป็น 13 แต่ว่าเรามีทั้งหมด 11.7 ก็เท่ากับคิดเป็น 90% นั่นหมายความว่าออฟรองการทูพลังงานอันนี้มีประสิทธิภาพ 90% ในขณะที่ดูอย่าง crit damage สิ crit damage เนี่ยด้วยความที่ลง tier สูงเกือบหมดเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าลง 3 ครั้งเนี่ยมันควรจะสูงสุดที่ 23.3 แต่ว่าเราทำได้ 22.5 นั่นหมายความว่ามีประสิทธิภาพ 97% นั่นเองจากนั้นมันก็มีวิธีคิดอีกแบบนะว่า artifact เนี้ยดีแค่ไหนโดยเป็นการให้คะแนน ถ้าเป็น op ที่ตัวละครต้องการให้ 1 คะแนนแต่ถ้าเกิดว่าใกล้ๆเคียงบางคนเขาก็ให้ 0.5 คะแนน อย่างเช่นอ่ะตัวพลังโจมตีเนี้ยมันเป็น Flat มันไม่ได้เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ดีนัก เขาก็เลยว่าอ่ะแต่ก็เป็นโจมตีนะก็เลยให้ครึ่งคะแนนอะไรอย่างเงี้ย การพึ่งพลังงานถามว่าใช้ไหมมันก็ต้องใช้ถูกไหมล่ะจะได้ใช้ ulti ได้ง่ายขึ้น ให้ไปครึ่งคะแนนแล้วกัน ทีนี้เราก็ดูว่าอ่ะมันลง ER 2 ครั้งก็ครึ่งคะแนนเป็น 1 คะแนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอรวมเนี่ยเราจะเห็นว่า Artifact ชิ้นนี้มีค่าที่เราต้องการทั้งหมด 6 roll จากทั้งหมด 8ทั้งหมด 8 นั่นแปลว่า artifact ชิ้นนี้เริ่มต้นที่ 3 แล้วบวกมานะ จนครบ 8 ถ้าเกิดว่า artifact ที่เริ่มต้น 4 มันจะเป็น 9 roll ด้วยกัน แล้วมาดูต่อที่ขนนกกันบ้างเราจะเห็นว่า crit rate เป็น tier 4ทั้ง 2 ครั้งส่วน crit damage เนี่ยแหมเป็น tier 4 2 ครั้งเสียดายไปลง tier 1 1 ครั้ง แต่ว่าเป็น HP กับ Def ที่ชายไม่ได้ต้องการนะดูประสิทธิภาพจะเห็นว่า crit rate เนี่ย 100%เลยเพราะว่าเป็น tier 4แต่พอดูรวมๆเนี่ยจะเห็นว่า artifact ชิ้นเนี้ยมีค่าที่จะต้องการทั้งหมด 5 roll จาก 8 roll ด้วยกัน มาต่อที่นาฬิกา นาฬิกาจะเห็นว่ามีทั้ง crit rate และ crit dam และ crit dam เนอะนะ tier 4 2 ครั้ง tier 3 1 ครั้ง crit rate 4 ครั้ง เห็นว่าโอ้โห tier 1 tier 3 tier 4 tier 4โอ้โห โหดไหมล่ะ ดูประสิทธิภาพสิก็คือ 97% 90% นี่ตัว crit ทีนี้ HP ไม่ได้ใช้ ทีนี้ดู Attack พอดีมันเป็น Attack ธรรมดาเนาะไม่ใช่ Attack เปอร์เซ็นต์ก็สมมุติเราให้ครึ่งคะแนน เห็นว่า Artifact ตัวนี้ทั้งหมด 9 roll มี Artifact ที่ใช้ได้ถึง 7.5 roll ด้วยกัน มาดูที่ถ้วยกันบ้างเนาะถ้วยบนความเสียหายน้ำนะโอ้โหความแรง crit เห็นไหมเป็น tier 2 1 ครั้งและ tier 4อีก 2 ครั้ง มี crit rate ถึง 3 ครั้งอีกด้วยกันเป็นเสียดายเนาะแต่เป็น tier 1 tier 1 tier 3พอเรามาคิดคุณภาพเดี๋ยวจะเห็นว่า crit rate ถึงจะเยอะแต่ว่ามันจะแค่ 76%นะฮะ crit damage เนี่ย 94% นะพอมาคิดคะแนนเนาะ HP ไม่มีค่าใช้ไม่ได้ใช้เป็น0 Attack ธรรมดาก็เอาไปครึ่งคะแนนแล้วกัน ชิ้นนี้เห็นไหม 6.5 roll จาก 9 ชิ้นสุดท้ายมาที่หมวกความแรง crit กันบ้างเห็นว่า crit rate จัดไปถึง 4 ครั้งแต่เสียดายเป็น tier 1 tier 1 tier 2 tier 3 ดังนั้นคุณภาพเลยที่ 78%พอเรามาดูว่าอ่ะตัด HP ตัด Def ออกเนี่ยจะเห็นว่ามีค่าที่ใช้ได้ 5 จาก 9 roll นั่นเอง พอเรามารวมคะแนนเนี่ยอาจจะเห็นว่ามีค่าที่ใช้ได้หมด 30 roll ด้วยกันจากทั้งหมด 43 roll และดูดีๆเห็นไหมเขาลง crit rate 14 ครั้ง crit damage 12 ครั้งโหดไม่ใช่เล่น มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นชายของคุณEndlessPing เนาะโหคนนี้ระดับเทพ ชายระดับเทพเนี่ยมีพลังโจมตี 2026 มีอัตรา crit 73.1 ความแรง crit 195.4 มีฟื้นฟูพลังงาน 105.2 ทีนี้ถ้าเราเนี่ยอุ้ยขี้เกียจคิดว่าไอ้แต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรบวกอะไรได้อะไรบ้าง ดูง่ายๆแบบนี้ก็ได้ ไปดูตารางของว่าถ้า tier 4อัตราคริได้ 3.1 ใช่ไหม ไปดูช่องอัตราคริอ่ะ tier 4 1 ครั้งได้ 3.9 แปลว่าครั้งเดียวแน่นอน crit damage 35.8 ดูช่อง crit damage 1 ครั้ง 7.8 เรามากกว่า 2 ครั้ง 15.5 เรามากกว่า 3 ครั้ง 23.3 เรามากกว่า 4 ครั้ง โอ้5 ครั้ง 38.9 เรา 5 ครั้ง เท่ากับ crit damage อันนี้ 5 ครั้ง เพียงแต่ว่ามันมี tier ต่ำมาปนบ้าง มันเลยได้แค่ 92%แต่ก็ 5 ครั้ง def 23 คือครั้งเดียว แล้ว def เปอร์เซ็นต์ก็ครั้งเดียว ก็ พอเรามาให้คะแนน def เนี่ยเราไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าทั้งหมดก็เลยเป็น 6 roll จาก 8 roll ด้วยกัน มาที่ขนนกมี crit rate HP crit damage attack เปอร์เซ็นต์จะเห็นว่าลง crit rate ไป 1 ครั้งเนาะ crit damage 3 ครั้ง attack เปอร์เซ็นต์3ครั้ง ซึ่งโอเคเป็น 3 ค่าที่ชายได้ใช้เลยเห็นไหม HP เนี่ยถึงไม่มีติดมาแต่ตีบวกไม่ลงเลยเท่ากับว่า artifact ชิ้นนี้เนี่ยใช้ได้ 7 ค่าจาก 8 ค่าด้วยกัน มาที่นาฬิกาความแรงคริอัตราคริเห็นไหมว่ามันแค่ 85%เอง จริงๆ มันไม่ได้น้อยหรอกนะ คือถ้าเป็นคนทั่วไปหรือเป็นเราเองอ่ะโอ้โหคือสุดยอดแล้ว แต่ว่า ID นี้ก็อาจจะแบบเออ80 เองเหรออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้การให้คะแนนเนี่ย ถ้าเราให้คะแนนแบบโหดๆเลยนะ แบบชายตัวเดียวเนี่ย เราถือว่า ER เป็น 0 EM เป็น 0 ไปเลย นี่จะให้ครึ่งคะแนนก็ได้ แต่ว่าระดับคุณปิงแล้วก็ต้องแบบว่าหักคะแนนไปเลย จะเห็นว่าอันนี้ได้ 6 เต็ม 8 นั่นเอง ก็ไม่ได้น้อยเลย เพราะว่า ER กับ EM ที่ติดมาตีไม่ลงเลย ไปลง crit rate และ crit dam เท่านั้น มาต่อกันที่ถ้วยเนี่ย จะเห็นว่าความชำนาญธาตุเนี่ยมีติดมาแต่ตีไม่ลงเลย ตีลง attack เปอร์เซ็นต์ crit rate แล้วก็ crit dam เท่านั้น โดยเฉพาะ crit damage เห็นไหมว่าได้ถึง 90%แปลว่า tier สูงจำนวนมากเลย crit rate เนี่ยอาจจะได้ tier ต่ำหน่อย 2 ครั้งเลยได้แค่ 74%แต่ก็ทำให้มี op ที่ใช้ได้เนี่ย7จาก 8 เลย ในส่วนของหมวกเนี่ยความแรงคริขึ้นไปเป็น op หลักแล้วนั้น op รองที่ใช้งานได้ก็จะน้อยลงไปอีก นี้มาดูของคุณปิงกันบ้างก็จะมี attack ธรรมดา attack เปอร์เซ็นต์ HP แล้วก็ crit rate เนาะ attack ธรรมดาเนี่ยเราจะให้เป็น0นะเพราะว่าระดับนี้ต้องคิดโหดๆและ HP ก็เป็น0เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้จะได้ 5 เต็ม 8 แล้ว artifact ทั้ง 5 ชิ้นเนี่ยจะเห็นว่าลง Attack เปอร์เซ็นต์ไป 8 ครั้ง crit rate 11 ครั้ง crit damage ทั้งหมด 12 ครั้งด้วยกันทำให้มีค่าที่ใช้ได้เนี่ย 31 จาก 40 เราก็รู้แล้วนะ ถ้าเราอยากทำใช้เทพๆเนี่ย ค่าที่ใช้ได้เขาจะอยู่กันประมาณเนี้ย30 roll ขึ้นไป crit rate crit dam ยังไงก็ต้องมากกว่า 10 roll ทำยังไง มาดูการวี่ของสายฟรีติดระดับโลกกันบ้าง พลังโจมตี 2,705 ก็อัตราคริ 35.3 ความแรงคริ 189.5 อัตราคริที่มันดูเหมือนน้อยเนี่ย แปลว่าเล่น artifact สีน้ำแข็งแน่เลย เพราะว่ามันจะ buff cri ขึ้นได้อีก แปะ artifact พืชแบบนี้เลย ค่าที่ใช้ได้เนี่ยมีแค่ Attack เปอร์เซ็นต์ crit rate และ crit damage เท่านั้น จะเห็นว่าเนี่ยมีค่าใช้ได้ทั้งหมด 26 ค่าเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ถึง 11 crit rate อีก 9 crit damage อีก 6 แล้วทีเนี้ยเราควรมี stat ที่ใช้ได้จริงกี่ roll กันแน่ล่ะ เออ ถูกไหมเพราะว่าเราจะได้รู้ไงเราควรหยุดหรือควรพอ อันนี้เราไม่รู้กันเราก็เลยอ่ะสมมติเลขขึ้นมาเป็นเลขของเราเองเลยอะนะ เราถือว่าใช้ได้เนี่ยอยู่ที่ 20 กลางๆคือ 25 30 ขึ้นไปเราถือว่าสูงแล้ว 35 คือสูงเวอร์แล้วเนี่ย 40 ก็ฮะ เป็นไปได้เหรอ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อย่าลืมว่า 1 ตัวละครเนี่ยค่าที่มีผลกับความแรงจริงอ่ะมีอยู่แค่ไม่กี่ค่าหรอก สมมตินะ อย่างคุณเล่นชำนาญธาตุสายชำนาญธาตุอ่ะคุณออฟลองคุณต้องการแค่ฟื้นฟูพลังงานค่าเดียวเท่านั้นที่เหลือคือใช้ไม่ได้เลย มันไม่มีทางหรอกที่จะมีค่า 45 roll เต็มอะไรเงี้ย คือบางทีเราก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะเนาะ เอาเป็นว่าแล้วแต่ความพอใจแล้วกันแต่ส่วนตัวเนี่ยเราก็ 25 ถือว่าสูงแล้วเห็นปะของคุณแบงค์26 เอง เขาก็ติดระดับโลกได้แล้ว แต่ก็ฝีมือนะ ถึง Artifact จะเทพซ่าแค่ไหน แต่ถ้าไม่ balance ก็จบเหมือนกัน เราไม่สามารถแบบว่าหูย cri damage สูงสูงเลยโดยไม่มี cri rate หรือ cri rate cri dam สูงโดยไม่มี attack ได้นะ คอนเซปต์ของมันคร่าวๆเนี่ยเป็นอย่างนี้ damage ของเกมนี้ส่วนใหญ่จะคำนวณจากค่า attack โบนัสความเสียหายแล้วก็ cri ตัวเลขสมมุติเลยนะ สมมุติเรามี attack 5 โบนัสความเสียหาย 5 cri 5 5คูณ5คูณ5เป็น 125อ่ะแต่ถ้าเรามี attack แค่1โบนัสความเสียหาย 5 เหมือนเดิม แต่เราเพิ่ม cri เนี่ยเป็น 10 จะเห็นว่า1คูณ5คูณ10 มันได้แค่ 50 หรือเรามี attack แค่ 1 มีโบนัสความเสียหายแค่ 1 แต่เรามี cri สุดๆเลยไหม15 เลย เราจะเห็นว่าคูณกันแล้วมันได้แค่ 15 มันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้อง balance 3ค่านี้ให้ดี ค่า cri เนี่ยทำไมคนถึงบอกกันว่าเฮ้ย cri rate ต่อ cri damage ต้องเป็น 1 ต่อ 2 เรามาพิจารณาการลงทุนครับ cri rate และ cri damage รวมกันได้ 10 roll โดย cri rate และ cri damage ในกรณีนี้เนี่ยจะเป็น tier 4 เท่านั้นด้วย ว้าว อ่ะเริ่มต้นเนี่ย cri rate 0 cri damage 10 เราจะเห็นว่าเริ่มต้นเนี่ย cri rate ตัวละครจะมี 5 คือเริ่มต้นมี 5 อยู่แล้วเนาะ cri damage 10 roll roll ละ 7.8 แปลว่าเป็น 78 ตัวละครเราเนี่ยเริ่มต้นจะมี cri damage ที่ 50% 50บวก78 เป็น 128%ทีนี้ให้เราลองเอา cri rate กับ cri damage มาคูณกัน เพื่อเป็นค่า cri เฉลี่ย จะเห็นว่าได้แค่ 6.4%เท่านั้นเอง เห็นไหมว่าเรามี cri damage สูงมากเลยถึง 128%แต่ด้วยความที่ cri rate เรามีน้อย 5%ทำให้เฉลี่ยแล้วเนี่ยเราได้มาแค่ 6.4%เท่านั้นเอง พอเราดูค่า cri เฉลี่ยที่เยอะที่สุดเนี่ย 23.7 จะมาจากการที่เรามี cri rate 32 cri damage 73 แล้วก็ cri rate 36 cri damage 65 ทีนี้ถ้าเราลองมาดูอัตราส่วนกัน จะเห็นว่าเป็นนะ2.3กับ1.8 ก็คือประมาณ 1 ต่อ 2 นั่นแหละ เขาถึงบอกว่าอัตราส่วน 1 ต่อ 2 เนี่ย เป็นอัตราส่วนที่ดีที่สุด นั่นหมายถึงว่าในการลงทุนที่เท่ากัน อย่างเช่น cri rate cri damage รวมกัน 10 roll เนี่ย อัตราส่วน 1 ต่อ 2 เป็นอัตราส่วนที่เราจะได้ค่า cri เฉลี่ยเยอะที่สุดนั่นเอง ถ้าถามว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยควรมี cri เท่าไหร่ อะไรยังไง ควรลด cri เพิ่ม cri ดีไหมอะไรเงี้ย เอาจริงๆนะ มันเป็นเรื่องของการ optimization แล้วทีเนี้ย <laughs> เราไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้เลย สิ่งที่เรารู้ก็คือ คุณทำอย่างนี้ได้นะ คุณเข้าเว็บ Genshin Optimizer นะ คุณใส่ artifact ทั้งหมดลงไป กดให้เว็บคำนวณ แล้วเว็บจะบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ของเราเนี่ยใส่ artifact ชิ้นไหนดีที่สุด จบ